คือผิดหวังมากจริงๆ ไม่คิดว่าการกลับมาครั้งนี้ของ Monster High จะเป็นแบบนี้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ BB Spirit นะครับผมแฟนๆ Monster High คงได้เห็นแล้วใช่ไหมครับ หรือได้ทราบข่าวแล้วใช่ไหมว่า Monster High ได้ทำการกลับมาแล้ว แต่ถ้าหากว่าใครยังไม่รู้ว่า Monster High คืออะไร ผมทำคลิปอธิบายทุกอย่างเกี่ยวกับความเป็น Monster High ไว้แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่รู้หรืออยากทำความเข้าใจมากขึ้น ไปดูในคลิปนี้ได้เลยครับ แล้วกลับมานี่คือหมายความว่ายังไง มันเคยมีการไม่กลับมาเหรอ ใช่ครับ Monster High เคยมีการหยุดการผลิตหรือชะลอการดำเนินการของแฟรนไชส์ไปเมื่อประมาณปี 2018 นะครับ ซึ่งก็ไม่มีทั้งหนัง ไม่มีทั้ง product อะไรของ Monster High ออกมาให้ได้เห็นเลยนะครับ และในปี 2022 นี้ Monster High ก็ได้ทำการกลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็คือ Monster High Live Action
Welcome to Monster High.
Oh, shoot, I'm late! Name's Frankie.
ที่ผมจะมาแสดงความคิดเห็นแล้วก็พูดถึงในคลิปนี้นะครับผม ซึ่งเอาจริงๆนะ พอผมได้ข่าวการกลับมาของ Monster High คือผม
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมาก
ด้วยความคาดหวังว่ามันจะกลับมาเกิดใหม่ของ Original หรือ Generation 1 ของ Monster High เพราะว่าเหมือน Mattel ก่อนหน้านี้ในช่วงที่มีข่าวลือว่า Monster High จะกลับมา Mattel ก็ได้ปล่อยรุ่นของ Monster High ไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่ทำกับ Mattel Creation ที่เป็นรุ่นที่เป็นของนักสะสม หรือว่าจะเป็นการ reproduct ของตุ๊กตา First Wave ของ Original Monster High กลับมาผลิตขายในอีกปีนี้อีก มันเลยทำให้ผมในฐานะแฟน Monster High คาดหวังว่ามันจะหมายถึงการกลับมาเกิดใหม่ หรือ Revival ของ Generation 1 ของ Monster High หรือ Original Monster High เพราะว่าเขาอุตส่าห์ใช้ตุ๊กตาใช้ Face Sculpt ของตุ๊กตาแบบเดิมเลยอ่ะ มันก็ทำให้อดคิดไม่ได้ใช่ไหมครับ จนกระทั่งได้เห็นการกลับมาของ Monster High ใน Live Action แล้วก็ในซีรีส์ First Look ของพวกนี้คือ <laughs> โอ้ไม่โอ้โอ้คือทำอะไรวะ คือผิดหวังมากจริงๆ ไม่คิดว่าการกลับมาครั้งนี้ของ Monster High จะเป็นแบบนี้ เพราะนั่นหมายความว่า Monster High ที่กลับมาครั้งนี้เป็น Generation ที่ 3 ของ Monster High เป็นการ reboot ครั้งที่ 2 แล้วก็เป็น Generation ที่ 3 ของ Monster High นะครับ เป็นคอนเซปต์เรื่องราวใหม่ของแฟรนไชส์ Monster High ที่ผมจะมาพูดถึงใน Live Action ที่จะปล่อยฉายในปีนี้ เรามาดูที่ Monster High Live Action นะครับ เรื่องนี้เป็น musical ด้วยนะ โดยจริงๆผมได้ยินข่าวเรื่องนี้ทำตั้งแต่ในปี 2014 แล้วอะแล้วผมก็ค่อนข้างแปลกใจมากว่าเฮ้ยแฟรนไชส์บ้าบอนี้ทำอะไรเนี่ยจะทำเป็นคนแสดงจริงเหรอ มันคือหมายถึงที่ว่าบ้าบอคือในช่วงนั้นผมไม่ได้ติ่ง Monster High คือผมรู้ว่าการมีอยู่ของ Monster High อยู่แล้วแต่ว่าช่วงนั้นคือไม่ได้สนใจ Monster High ด้วยซ้ำยังจำได้เลยว่าในปี 2010 ในช่วงปีแรกที่ Monster High ปล่อยเว็บไซต์ออกมา ผมยังนั่งเล่นเกมใน Barbie.com อยู่เลย แล้วก็เห็นภาพโปรโมท Monster High ที่มัน show up ในเว็บ Barbie แล้วก็งงเฮ้ยการ์ตูน low budget การ์ตูนแฟลตกากๆอะไรเงี้ย กล้าทำออกมาได้ไง แต่พอได้เห็นความสำเร็จของ Monster High เรื่อยๆ ก็เลยทำให้เริ่มมาดูว่าเฮ้ยคอนเซปต์ของแฟรนไชส์นี้ก็น่าสนใจนะ ก็เลยกลายเป็นติ่งนับจากนั้นเลย กลับมาที่ Live Action หนังจะปล่อยฉายในวันที่ 6 ตุลาคมปี 2022 นี้นะครับผมทางช่อง Nickelodeon หรือ Paramount Plus ก็ถ้าหากว่าใครสามารถเข้าถึงทั้งสองช่องทางนี้ก็ขอให้ enjoy นะครับ เนื้อเรื่องก็จะเป็นว่าคลอดีนที่เป็นลูกครึ่งมนุษย์ แล้วก็ลูกครึ่ง werewolf นะครับและเข้ามาเรียนที่ Monster High ในการเป็นน้องใหม่ แล้วก็ได้ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่เธออย่างแฟรงกี้สไตน์เอแฟรงเกนแฟรงกี้สไตน์แล้วก็แดคคูล่าแล้วเธอก็ต้องปกปิดความลับได้ที่เธอเป็นลูกครึ่งมนุษย์ด้วย แต่ก็มีตัวร้ายที่จะมาขู่เธอว่าจะเปิดเผยความลับตรงนี้ของเธอเพราะว่า Monster High ไม่ยอมรับมนุษย์ทำให้เธอต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับด้านเป็น monster แล้วก็ด้านเป็นมนุษย์ของเธอ ร่วมไปกับการปกป้อง Monster High จากแผนการของตัวร้าย เอาจริงนะ เนื้อเรื่องคือซ้ำซากจริงๆนะครับ คือถ้าเราจำได้ใน First Wave ใน Generation 1 ของ Monster High อีพล็อตแบบนี้มันเกิดขึ้นกับแฟรงกี้เพราะใน Generation แรกแฟรงกี้คือ main ของ Monster High เลย เพราะว่าใน Generation 1 แฟรงกี้ก็เป็นน้องใหม่เหมือนกันก็เข้ามาเรียนใน Monster High แล้วก็ให้ทำความรู้จักทุกคนใน Monster High แล้วก็มาที่ gen ที่ 2 ก็เป็นการ reboot ครั้งแรกของ Monster High แล้วก็เป็น gen ที่ 2 ของ Monster High ก็โฟกัสที่ตัวแดคครอล่าที่เป็นคนที่ก่อตั้งโรงเรียน Monster High ขึ้นมา และเธอก็ได้ไปเป็นเพื่อนกับทุกคนใหม่ๆ จนมาที่ gen ที่ 3 ก็พล็อตคล้ายๆกันก็คือมาโฟกัสที่ตัวคลอดีนงั้นแบบนี้มันหมายความว่า ถ้าหากมีการ reboot gen 4 gen 5 gen 6 จะไปโฟกัสที่คลีโอต่อเหรอ ลากูน่าต่อเหรอ แอบบี้ต่อเหรอ <laughs> คือมันจะพล็อตแบบเปลี่ยนตัว main ของแฟรนไชส์ไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอเธอเอาจริงนะ reboot ใหม่เหอะ ทีนี้เราก็มาดูที่ตัวละครกันนะครับ เริ่มที่คลอดีนวูฟก่อนคลอดีนวูฟเวอร์ชันนี้เธอเป็นครึ่งมนุษย์ครึ่ง werewolf เนาะแล้วที่น่าแปลกใจที่สุดก็คือ ครั้งนี้เธอเป็นเหมือนจะเป็น Love Interest คนรักของดูสเหรอ คือมันแปลกมากเลยคือที่ดูสไม่ได้คู่กับคลีโอ โอเคเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องดูสทีหลัง character เธอใส่แว่นตา มันจะหมายความว่าคลอดีนในเวอร์ชันนี้เป็นเด็กเนิร์ดเหรอ เป็นเด็กใสๆ ดูเรียบร้อยดู innocent เหรอ ซึ่งมันไม่ใช่นะแบบคลอดีนที่เรารู้จักคือเธอเป็นเจ้าแม่สายแฟชั่นใช่ไหมเธอมีไอเดีย creative costume ต่างๆ คือเธอเป็นคนที่fierce คือคนที่แบบมั่นสาวมั่น <laughs> หวังว่าอย่าให้คลอดีนมี character แบบนั้นเลย แต่ว่าที่ประทับใจก็คือ costume ของคลอดีนนะครับผม คิดว่าโอเคที่คลอดีนเอาคนผิวเข้มมาเป็นตัวละครนี้ก็แบบว่าเหมือนเข้ากับตัวการ์ตูนใช่ไหมล่ะคือว่าโอเคอยู่ แล้วก็ชอบทรงผมนะ แบบว่าทรงผมแล้วก็เสื้อผ้าอะไรที่ยังสื่อความใหญ่โตความเวอร์ของแฟชั่นของคลอดีนไม่ว่ามันจะดู simple ไป แต่มันก็ดูโอเคที่สุดแล้วนะในบรรดาจากทุกตัวละครใน live action สำหรับผมนะ ผมชอบลุคคลอดีนนะลุคคลอดีนคือชอบเหมือนอยู่โอเค ไม่ชอบแค่เพียงมีแว่นตา แล้วก็มาที่ตัวแฟรงกี้สไตล์ที่ค่อนข้างช็อกเหมือนกันกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ของแฟรงกี้เพราะว่าครั้งนี้เธอเป็น LGBT เธอเป็น trans หรือ non-binary เธอใช้ pronouns they them แล้วเธอ character เธออธิบายว่าเธอเพิ่งเกิดได้ 15 วัน แล้วเธอจะต้องมาเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างใน Monster High ซึ่งผมค่อนข้างช็อกเหมือนกันที่ให้แฟรงกี้เป็น LGBT คือไม่ได้ช็อกกับการที่มีตัวละคร LGBT ในแฟรนไชส์ Monster High เพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็มีการสื่อๆแล้วว่ามีบางตัวละครที่อาจจะเป็น LGBT แต่แค่ไม่คิดว่าจะเป็นแฟรงกี้ แค่ไม่คิดว่าจะเป็นตัว main ของแฟรนไชส์ก็ค่อนข้างช็อกที่ Mattel เลือกให้แฟรงกี้มา represent ความหลากหลายทางเพศในแฟรนไชส์ของ Monster High นะครับ เรามาดูลุคของแฟรงกี้กันนะครับ โอ้โห ภาพรวมของแฟรงกี้คือไม่ชอบเลย สิ่งที่ชอบก็คือเน็กไทที่เป็นการ reference ถึง costume แฟรงกี้แบบใน generation ที่ 1 ชุดภาพรวมคือ โอ้โห ไม่ชอบเลย ดูเชยมากในส่วนตัวของผมนะ จะพังก็ไม่พัง แล้วที่เกลียดที่สุดคือเลกกิ้ง เลกกิ้งคืออะไร ทำไมต้องเลกกิ้งตลอดเลยแบบทำไมแฟชั่นที่จะ represent ความเป็น tomboy ต้องเป็นเลกกิ้งด้วยอ่ะไม่คือไม่ชอบเลยแหละ ไม่ชอบ costume ภาพรวมของแฟรงกี้เลย เกลียดเลกกิ้งที่สุดแล้วก็ไม่เข้าใจว่าจะมี chain ไว้เพื่ออะไร แล้วกระโปรงคือจะยาวอะไรขนาดนี้ก็เด็กดูแล้วมีอารมณ์ทางเพศหรือเปล่า ทีนี้ก็มาแดคโคล่านะครับ โอ้โห character ของแดคโคล่ารอบนี้ค่อนข้างแตกต่างจากใน original จริงๆนะ ครั้งนี้เธอเป็นสาวที่ค่อนข้างมีหัวกบฏ ชื่นชอบในเรื่องของเวทมนต์เรื่องชื่นชอบในเรื่องของสิ่งที่เป็นเวทมนต์ต้องห้าม พวกของที่เป็นเกี่ยวกับแม่มด แล้วก็คือทำไมต้องเป็นแม่มด Mattel ลืมไปแล้วหรอว่าในแฟรนไชส์ Monster High Mattel เคยสร้างตัวละครที่ก็เป็นแม่มดเหมือนกันชื่อ Castafiore มันเหมือนเป็นการตัดโอกาสที่จะได้เห็นความเป็นแม่มดตัวละครนี้ในแฟรนไชส์เลยอะ character ของ Draculaura แตกต่างจากใน original มาก ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็น Gen 1 หรือ Gen 2 เพราะว่าเธอถูกอธิบายว่าเป็นหัวกบฏ ซึ่งเอาจริงๆ Draculaura ไม่ใช่เด็กที่เป็นหัวกบฏ เธอก็เป็นเด็กแบบมีความร่าเริง มีความ sensitive ด้วยซ้ำอ่อนไหวง่าย ซึ่งก็ไม่รู้ว่า character ในรอบนี้ให้เธอเป็นคนหัวกบฏหน่อย มันก็ค่อนข้างเป็นการเปลี่ยนแปลงของ character เหมือนกันที่เราเห็นผ่านมาจากทั้งสอง generation แล้วก็ใช้คนเอเชียเป็นแดคโคล่าคือ เอาจริงดิ ทีนี้มาดู look ของแดร็กคูล่ากัน แก่มาก look ของแดร็กคูล่าคือแก่จริงๆ ผมคิดว่านักแสดงที่เล่นเป็นแดร็กคูล่าเธอน่ารักเธอสวยนะ แต่พอมาแต่งเป็นแดร็กคูล่าแล้วคือแก่มากป้ามาก ผมก็นึกว่าเป็นครูล่าเวอร์ชันสีชมพูซะอีกชิคือแก่ไม่มี detail ไม่มีอะไรที่เป็นเสน่ห์ของ Monster High เลย คือดูเชยแล้วดูง่ายๆ ดูแบบ modern แต่ว่าดูง่ายมากๆเลย look ของแดร็กคูล่าคือผมไม่ชอบเลย ทีนี้ก็มาที่ตัวดูสกอร์กอนนะครับ ลูกสาวของเมดูซ่า ผมมีภาพในหัวว่าดูสจะเป็นหัว CG ไง เป็นหัวงูไง แต่เนี่ยมันแต่งแล้วมันให้ความรู้สึกเหมือนตัวละครในเรื่อง Riverdale อ่ะเหมือนก๊อปปี้กันมาเป็น look เดียวกันเลย เขาจะสื่อว่าพอดูสถอดหัวหมวกออกมาก็จะเป็นงูใช่ไหม แล้วงงมากว่าทำไมดูสใน look นี้จะต้องใส่แว่นตา จะเป็นแว่นใสด้วยนะ คือปกติดูสที่เป็นในการ์ตูนน่ะ ดูสต้องใส่เหมือนแว่นจะเป็นเหมือนกันแดดใช่ไหมป้องกันคนที่มาเห็นเขาแล้วก็จะกลายเป็นรูปปั้นอย่างเงี้ย แต่เนี่ยเหมือนเป็นแว่นสายตาก็หวังว่าในภาพยนตร์จะอธิบายว่ามันเป็นแว่นที่ป้องกันรังสีจากดวงตาเขานะ แล้วก็มาที่มิสเตอร์โคโมอันนี้ผมจะไม่พูดถึงตัวละครนี้นะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครใหม่ที่เพิ่งสร้างขึ้นมาเฉพาะใน Live Action นี้ แล้วก็เป็นตัวละครใหม่ โอกาสที่จะเป็นตัวร้ายก็สูง จับตาดูตัวละครนี้ไว้ให้ดีๆเลยนะ แล้วก็มาที่คุณแม่ของเรานะครับ อาจารย์ใหญ่หัวขาดบลัดกูดนะครับ ก็ดีใจมากเลยที่เขาให้นักแสดงผิวสีมาเล่นเป็น character นี้เพราะว่าผมรู้สึกว่าพอเป็นนักแสดงผิวสีมาเล่น character นี้มาให้อารมณ์ของความเป็นผู้นำอารมณ์ของความเป็นคนที่มีความเด็ดขาดคนเคร่งขรึม match กับ character ของบลัดกูดด้วยที่ต้องเป็นผู้นำของโรงเรียนใช่ไหมล่ะครับ แต่ที่ไม่ค่อยชอบก็คือ costume อีกแล้ว <laughs> มีปัญหา
กับ costume ตลอดเลยไง
คือ costume มันไม่ค่อยเหมือนกับในการ์ตูนด้วยเฉดสีก็คนละเฉดเลยเป็นทำไมต้องเป็นสีแดงด้วยอะเนาะตรง belt อะทำไมต้องมัดเป็นริบบิ้นสีน้ำเงินอะมันคืออะไร แล้วเธอถืออะไรอยู่อะเธอถือไม้กายสิทธิ์แฮร์รี่พอตเตอร์เหรอ แล้วม้าที่เป็นคู่หูของบลัดกูดอยู่ไหนอะเธอควรจะมี prop ม้าไหมหรือว่าเปลืองงบ CG หรอไม่มีเงินทำ CG ม้าหรือเปล่าคลีโอดีนานะครับ ตัวที่หลายคนเป็น main เธอใช่ไหมล่ะครับ แล้วก็มาเห็นใน live action นี้รู้สึกยังไงบ้างคลีโอในหนังเรื่องนี้ถูกอธิบายว่าเธอเป็นแฟนเก่าของดูส ซึ่งตอนนี้เหมือนจะไปชอบกับคลอดีน ซึ่งไม่รู้ว่า Mattel ทำอย่างนี้ทำไม ดูสกับคลีโอเป็นคู่ที่ค่อนข้าง Impact แฟรนไชส์ Monster High มาก ๆ เลยนะ ใน gen ที่หนึ่งเนี่ย มีหนังแม้แต่ที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างดูสกับคลีโอด้วยซ้ำอ่ะทำไมไม่รู้ว่า Mattel ถึงทิ้งประเด็นตรงนี้ไปอ่ะ มันสามารถดึงลูกค้ามาซื้อตุ๊กตาเซ็ตคู่ได้เลยทีเดียวอ่ะ แล้วก็ ดีใจที่เอาความสัมพันธ์ของดูสกับคลีโอกลับมาใช้ใน gen 3เพราะว่าใน gen ที่ 2 เนี่ย เหมือนเขาจะไม่พูดถึงความสัมพันธ์ของคลีโอกับดูสเลยซ้ำและเธอก็เป็นเหมือน mean girl ของโรงเรียน เป็นคนที่ไม่ดีของโรงเรียนไม่รู้จะพูดยังไง ซึ่งทำไมต้องให้คลีโอเป็น mean girl ของโรงเรียนด้วย Mattel ลืมมาเหรอว่า Mattel มีตัวละครใน Monster High ที่คู่ควรที่จะเป็น mean girl ของโรงเรียนที่สุดก็คือทไวล่าแล้วทำไมทไวล่าไม่ได้อยู่แม้แต่ใน live action เรื่องนี้ ไม่มีเงินแต่ง CG แมวหรอทำไมไม่แต่ง CG มันเรื่อง Musical Cats ล่ะ ซึ่งมันเหมาะมากกว่าที่จะเป็นทไวล่าถ้าหากว่าพูดถึงแฟรนไชส์ Monster High ใช่ไหมล่ะครับ เสียดายจริงๆทำไมให้คลีโอมันไปตรงนี้ เธอมาในเฉดสีฟ้าสีน้ำเงิน ซึ่งเอาจริงนะ ผมไม่รู้สึกถึงความเป็นมัมมี่จากคลีโอเลย แถมทรงผมของคลีโออ่ะคลีโอจะมีsignature ของเส้นผมเธอก็คือเป็นไฮไลท์สีทองใช่ไหม แต่ในภาพเนี่ยเธอเป็นไฮไลท์สีทองแค่เส้นเดียวอะ <laughs> ทำไม เธอควรจะมีไฮไลท์สีทองมากกว่านี้หรือเปล่า แล้วก็ตรง belt ใช่ไหมก็เหมือนจะเป็นห้อยผ้าริบบิ้นที่พยายามคงจะสื่อแล้วว่าเป็นผ้ามัมมี่ที่สื่อถึงความเป็นมัมมี่ที่ผมส่วนตัวไม่รู้สึกเลยว่านี่คือมัมมี่ คือลุคเนี้ยไม่ชอบแต่ก็ไม่ชอบเท่ากับตัวแฟรงกี้คือแฟรงกี้คือไม่ชอบลุคนั้นจริงๆ ลากูน่าไม่ blue นะ รอบนี้ใน live action คือจะเรียกเธอว่าลากูน่าเฉยๆ ในรอบนี้เธอมาเป็นคู่หูเธอมาเป็น best friend ของคลีโอซึ่งแปลกมาก ลากูน่าถูกปรับให้มาเป็นคู่หูของคลีโอ คือคู่หูของคลีโอมันควรจะเป็นกูเลียหรือเปล่า แล้วลากูน่าก็จะต้องมาเป็น mean girl คู่กับคลีโอเหรอ แล้วที่เหี้ยที่สุดของลากูน่าก็คือการที่เธอไม่มีผิวสีฟ้าแบบในการ์ตูน ในขณะที่ตัวละครอื่นๆอย่างแฟรงกี้แจ็คคูล่านักแสดงสามารถ paint ตัวตามสีตามตัวละครในการ์ตูนได้ แต่ทำไมลากูน่าถึงไม่สามารถ paint ได้อะแล้วปรับให้เธอเป็นสีรุ้งด้วยอะแบบนี้เรียกเธอว่าลากูน่า rainbow ดีกว่าไหม นี่ยังไม่รวมถึงชุดที่ให้อารมณ์เหมือนว่าเธอจะไปเต้นแอโรบิกหลังเลิกเรียนพร้อมกับเพื่อนๆเธอด้วยนะ ไม่ให้ความรู้สึกว่านี่คือ sea monster เลยนะ ก็ต้องแสดงความเสียใจกับคนที่เป็น main ลากูน่าด้วยนะครับลากูน่าที่คุณชื่นชอบเนี่ย ถูก Mattel ปูยี่ปูยำไปแบบนี้แล้วอะ <laughs> แล้วก็ที่ฮาที่สุดของลากูน่าก็คือ การที่เธอมีฟันแบบเนี้ยน่าเกลียดมาก คือจะสื่อว่าเป็น sea monster แต่กลับมาสื่อทางการยิงฟัน มันสามารถสื่อทางด้านผิว ยังจะดูว่าเป็น sea monster มากกว่าที่จะมาทำเป็นฟันอย่างเงี้ยทำร้ายจิตใจ main คนที่เป็นมีลากูน่าเป็น main มากๆเลย ทีนี้ตัวละครฮีทตัวละครนี้ถูกจะแปลว่าเป็นแฟนของแอบบี้ซึ่งก็เหมือนกับใน gen ที่ 1 ของ Monster High เพราะว่าฮีทก็เหมือนจะมีความที่ชอบแอบบี้ด้วยเขาพยายามจีบแอบบี้มาหลายครั้งมาก ใน live action นี้เขาจะเป็นแค่ชอบแอบบี้หรือแอบบี้ชอบเขาหรือเขาเป็นแฟนกันแล้ว ต้องมาดูกัน แต่ลุคของฮีทผมโอเค ไม่ถือว่า ดูแย่เท่าแฟรงกี้ แล้วก็แดคูล่าต่อมาก็คือกูเลีย กูเลียในเวอร์ชั่นนี้ เธอพูดได้ เอะเอะเอะ อะไรนะ กูเลียพูดได้ คืองงคืองงมาก คือกูเลียเป็นซอมบี้ที่ไม่ควรจะพูดดี แถมเธอก็ไม่ได้เป็น sidekick ของคลีโอด้วยอ่ะ เอาเธอเข้ามาใน gen ที่ 3 ใน live action เรื่องนี้ แต่ไม่อิงตามที่เธอสมควรที่จะได้เป็น sidekick ของคลีโอด้วยอ่ะ โอ้โห เปลี่ยนไปขนาดนี้เลยเหรอ ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะยังรวมถึง character ความเป็นอัจฉริยะของเธอหรือเปล่า แล้วก็คนสุดท้ายที่จะพูดถึงครับก็คือ Abby Abominable ผมเห็น look ของเธอนะ <laughs> มันก็แอบขำมันแอบตลกกับ look นี้ก็ดูแอบขำนิดหน่อย <laughs> กับพอเป็น look ที่ออกมาแล้วอะแต่เนี่ยเห็นไหมทั้งกูเลียแล้วก็แอบบี้นักแสดงสามารถ paint สีตามผิวหนังได้แต่ทำไมลากูน่าเขาไม่ paint ให้อ่ะ คือ Mattel มี concept อะไรในหัวเกี่ยวกับลากูน่าเหรอ กลัวเด็กจะกลัวเหรอ งงมากเลย ผมพอได้เห็น live action แล้วอ่ะ ผมก็รู้สึกผิดหวังเหมือนกันกับการที่เขาเปลี่ยน character ของ Monster High ไปเยอะมากๆเลย คือผมอ่ะตอนเห็นข่าวอ่ะผมก็ตื่นเต้นมากเลยนะว่า Monster High จะกลับมาโดยการเอา Original กลับมา แต่สุดท้ายอ่ะเขาก็เป็นการ reboot ใหม่สร้างเรื่องราวใหม่ของ Monster High ซึ่งแตกต่างจากที่เรารู้จักกันพอสมควร ซึ่งก็เสียดาย Monster High Generation 1 มาก ๆ เลยเพราะว่า Monster High Gen 1 เนี่ยได้สร้างจักรวาล Monster High ไว้เยอะมาก ได้สร้างโครงสร้างของจักรวาลไว้ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียว เขามีทั้งกฎเกณฑ์ของเหล่า monster มีทั้งภาษาของ monster อย่างเช่น Hey Goo Oh my Goo Normie อะไรประมาณนี้มันมีอีกเยอะมากเลย แล้วก็จักรวาลต่างๆ เชื่อมโยงไปยัง Ever After High อย่างเงี้ยพอมันเกิดการ reboot เนี่ย มันก็หายไปหมดเลย ก็น่าเสียดายเหมือนกันนะครับจักรวาลที่อุตส่าห์เซตไว้เกือบดีทำไว้หลายปีมาพังเพราะอีพวกพ่อแม่ที่มา complain กัน Mattel ว่าตัวตุ๊กตาตัว character มันน่ากลัวไป จนเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ Mattel ตัดสินใจจะ reboot Monster High ครั้งแรกในปี 2016 แล้วก็ทำได้ไม่กี่ปีก็ต้องยุติลง แต่ก็ไม่เข็ดก็กลับมาทำปรับเปลี่ยนใหม่ในเวอร์ชันที่ 3 gen ที่ 3 นี้ ถ้าหากว่าดู Live Action แล้วไม่โอเคก็ขอให้ flop อีกรอบหนึ่งแล้วก็ไป reboot ใหม่อีกรอบหนึ่งให้มันดีกว่าเดิมนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอะไรที่อยากจะแบ่งปันเกี่ยวกับการกลับมาของ Monster High รอบนี้ ก็แสดงความคิดเห็นได้นะครับผมไงก็ไปแล้วนะครับ